ก็ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงจังหวะช่วงปลายเซตที่1เนี่ยเรามีโอกาสนะครับในเรื่องของการทําแต่ว่าเรื่องเราไปผิดพลาดในเรื่องของการรับเสิร์ฟทาให้การที่จะได้แต้มในเซตนั้นเนี่ยทำให้ผิดพลาดไปนะครับก็ Så เลยต้องเสียเซตนั้นไปส่วนกลับมาในเซตที่2เนี่ยเราตั้งหลักไม่ทันในเรื่องของขาดความมั่นใจในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับรวมถึงรวมถึงเขาเสิร์ฟดีด้วยนะครับในเรื่องของการเสิร์ฟของเขามีประสิทธิภาพมากขึ้นทําให้เราไม่สามารถเล่นในรูปแบบของเราได้ นะครับบอลของเราจะเป็นเรื่องของบอลแก้ซะมากกว่านะครับก็เลยต้องทําให้เรื่องของกระบวนการเล่นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแผนในเรื่องของการทําต่อสู้กับเขานะครับก็เลยทําให้พลาดไปในวันนี้ครับในะดับไม่มีส่งน้องๆไปไปลงไปเนกุก็ต้องพยายามนะครับเพราะว่าในในชุดแรกเนี่ยไม่สามารถยิงระยะได้นะครับแล้วก็มีข้อผิดพาลาดเราก็ต้องพยายามหาตัวที่จะต้องลงไปเปลี่ยนเกมให้ได้นะครับในวันนี้ ก็เป็นเกมที่หนักครับตัวอีกีก็เป็นเป็นเกมที่หนักเพราะว่าฉะนั้นเราต้องต้องพยายามดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเองหมายถึงการพัฒนาตัวเองรักษาเกมของตัวเองให้ได้อย่างวันนี้เราไม่สามารถเล่นในเกมของเราได้เพราะว่าเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับเราคงต้องไปปรับในเกมในการรับเสิร์ฟให้ให้ดีกว่านี้ครับผมก็ขอบคุณนะครับ กำลังใจแรงเชียร์ทั้งในสนามและจากที่บ้านนะครับตอนนี้นะักกีฬาของเรานะครับต้องการกําลังใจนะครับแล้วก็เพื่อต่อสู้ต่อใน3เกมนะครับฝากไปกำลังใจต่อให้พวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ แรกเราก็มาดีนะคะเราก็แอบ,บเสียดายที่เราพลาดไปเราทาไม่ได้เองค่ะเรามาเสียตอนท้ายไปแล้วก็เซตสองเซตสามก็ก็ไม่สามารถที่จะกลับกลับมาทาระบบของเราได้เราก็พลาดพลาดยาวไปเซตสองเซตสามเลยค่ะแล้วก็ขอชิ้นชมในทุกเรลนะคะที่เขาสามารถเอาชนะเราไปได้เราเขาแก้เกมมาดีด้วยค่ะเขาเขาเล่นดีค่ะ เราก็ต้องกลับไปไปไประชุมดูวีโอกันอีกทีนะคะว่าเราผิดพลาดตรงไหนแล้วก็พรุ่งนี้เราก็กลับไปซ้อมเราก็แก้ไขกันอีกทีค่ะแล้วก็วันแข่งเราก็ค่อยๆปรับไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะให้มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ คือความมั่นใจเรามีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงช่วงช่วงขณะเวลาแข่งขันคือเราจะทํายังไงเรามั่นใจได้ตลอดเกมเราเล่นได้แน่นอนตลอดตลอดเซตนะคะคือเรายังมีความผิดพลาดตรงที่เรายังมีความไม่แน่นอนของของแต่ละเซตอยู่ค่ะค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณกอ,อ,องเชียร์ที่สนามแล้วก็กองเชียร์ทางบ้านนะคะที่เป็นกําลังใจให้พวกเราพวกเราก็จะทำห,หน้าทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็อย่าลืมส่งกําลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สัมภาษณ์ใครอีกไหมคะเดี๋ยวได้เรียกมาโอเคค่ะอะไรนะคะรับก็รู้สึกว่าในช่วงต้นเกมเราก็ต้นเกมเซตแรกเนาะเราเราก็ทําได้ดีแต่ว่าเขาเขาก็แก้ทางเรามาเหมือนกันเขาก็แก้เกมเรามาเหมือนกันเพราะว่า ในช่วงแรกเนี่ยพอเราเล่นได้ไงคะเขาเขาก็จะเน้นเสิร์ฟใส่เราเลยเพราะว่าเขาจะตัดเกมลุกเราให้ได้มากที่สุดอะไรค่ะซึ่งเราก็พยายามทําเต็มที่แล้วแต่ว่าผลมันก็ออกมาแพแ้สามนย์เราก็ถามว่าเสียดายไหมก็แอบเสียดายนิดนึงอะค่ะแต่ว่าก็ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปหนูว่าไม่ต่างากเพราะว่ายิ่งเราได้เซตอะ เขาจะยิ่งเล่นดีขึ้นเขาจะยิ่งเล่นดีขึ้นแน่นอนหนูเชื่อแบบนั้นเพราะว่าเขาก็เขาเขาามีความแบบเขามีความมั่นใจใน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 ตัวเองแล้วก็ในทีมเขาสูงมากเลยค่ะซึ่งหนูมองว่าต่อให้เราได้เซตแรกเนี่ยมันฝั่งเขาอ่ะเขาเขาเขาาจะไม่ดาวลงแน่นอนยังมันอาจจะไม่แตกต่างจากนี้มากค่ะก็รู้สึกดี ใจคะ่ะที่ได้มาแข่งที่ไทยแล้วก็ได้ยินข่าวว่าแบบบัตรหมดเร็วมากอะไรเงี้ยซึ่งเราเออก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆที่แฟนๆรักแล้วก็อยากเชียร์พวกเราแล้วก็ทีมชน้น,น้าระดับโลกแล้วก็รักวอลเลย์บอลขนาดนี้ค่ะถามว่าเรามีโอกาสไหมเราก็มีโอกาสค่ะบอลมาลูกกลมๆแล้วมันสามารถออกได้ทั้งสองฝั่งอยู่แล้วแล้วก็ เราก็ต้องทําให้เต็มที่ในทุกๆเกมค่ะแล้วก็เราต้องอดทนให้มากกว่าทีมอื่นเขาด้วยค่ะ <c oughs> ก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะทั้งที่มาเชียร์ที่สนามแล้วก็ทั้งที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะกะ็ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อด้วยนะคะพวกเราก็จะทหน้าที่ของพวกเราให้เต็มที่ค่ะแล้วก็จะสู้ให้สุดใจให้ได้มากที่สุดค่ะ พอได้ค่าขนมก็ไม่เท่าไหร่นิดนึงนิดนึงโชว์เหรอนิดนิดหน่อยค่ะค่าขนมจะได้หายเหนื่อยไวไวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็เกมการหา่ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะมันอาจจะไม่ได้ชนะแต่ว่าตอนนี้เราเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องดูว่าเราจะแพ้หรือชนะอะไรเงี้ยค่ะเราอยากเรียกขวัญกาลังใจของน้องๆ้องทุกคนแล้วก็ในทีมของเรากลับมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้เป็นทีมของเราเองแล้วก็ให้สนุกสนานแล้วก็ให้มีความสุขในการเล่นจริงอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วอย่างวันนี้ชมรู้สึกว่าในสนามน้องน้องเต็มที่ทุกคนแล้วอย่างอ่ะหกตัวหลักไม่ได้จริงๆหรือว่าอาจจะมีการแบบบาดเจ็บนิดนึงอะไรเงี้ยหรือว่าในรูปแบบเกมนั้นๆนอ่ะเขาอาจจะแบบว่า จากทางถูกเราก็ส่งน้องๆที่ที่เป็นตัวสำรองลงไปซึ่งณตอนนี้กล้าพูดได้เลยว่าตัวสำรองไม่ใช่ตัวสำรองอีกแล้วนะคะสามารถทดแทนรุ่นพี่ๆได้เลยแล้วก็รู้สึกว่าชื่นใจมากๆที่น้องลงไปแล้วโชว์ศักยภาพแล้วก็กระตุ้นพี่ๆให้ให้อยู่ในเกมแล้วก็วันนี้รู้สึกสนุกมากจริงๆค่ะวันนี้ ก็วันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้โอกาสลงสนามค่ะก็รู้สึกว่าทุกโอกาสมันก็คือโอกาสค่ะหนูได้ลงไปอยู่ในเกมมันก็จะเป็นประสบการณ์ของหนูเพื่อที่ได้ช่วยทีมให้ดีขึ้นในภายภาคหน้าค่ะถึงแม้วันนี้จะไม่ได้ผลเป็นไปตามที่คาดหวังแต่ก็รู้สึกว่าทุกๆคนพยายามเต็มที่แล้วค่ะแล้วก็เราก็มีรูปแบบในเกมของเราที่เราก็มีลูกที่เราสู้เหมือนกันค่ะก็ขอบคุณที่มาแชร์กันวันนี้ค่ะ <c oughs> คือเรื่องวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องธรรมดาเราพูดอยู่ทุกๆปีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราพูดทุกๆปีอยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องของเกมกีฬาทุกคนเหมือนเล่นเกมมันก็จะมีอารมณ์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคนเจก็เชียร์ยคนอาจจะตําหนิตีกอกก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ว่ากันนะคะแต่ว่ายังไงเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เสียกําลังใจนะตรงนี้แต่นักกีฬาเขาจะเขาจะเห็นไม่เห็นนะเนี้ยชมชมไม่ทราบแต่ว่าชมรู้สึกว่าทีมของตัวเองอ่ะรู้สึกว่าแบบ หัวใจแข็งแรมแง,แงมากแข่งแก่งมากๆแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมีกําลังใจที่ดีจากส่วนมากส่วนมากเราจะเห็นกําลังใจที่ดีมากกว่าคนที่จะมาติมากก่ออันนี้เราเข้าใจสําหรับคนที่มีอารมณ์ในด้านเกมกีฬานเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะไรอย่างี้ค่ะจากสองสนามที่ผ่านมาใครจะว่ายังไงอะ่ะเราไม่ได้สนใจเพราะว่าเป้าหมายเราไม่ใช่แค่นี้อันนี้เราพูดจริงๆว่าเป้าหมายเราไม่ใช่แค่นี้แต่เราก็ยังไม่ยังไม่ได้แบบกดดันพูดถึงโอลิมปิกอะไรมากมายเราอยากจะ บู๊ททีมไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเพราะว่าเราต้องคำนึงถึงการเริ่มต้นว่าอย่างปีก่อนปีก่อนที่เราทําได้ดีเนี่ยเราค่อนข้างมีเวลาเตรียมทีมกันถึง2ปีซึ่งเวลาโควิดนะคะแล้วเราก็อยู่ด้วยกันเราไม่ได้ออกไปเล่นต่างประเทศสักเท่าไหร่แต่ปีนี้น้องๆทุกคนอ่ะจากปีที่แล้วผลของจากปีที่แล้วค่อนข้างแบบบู๊ททีได้ดีพอทีมดีน้องก็มีศักยภาพไปเล่นต่างประเทศพอกลับมามันก็เป็นอะไรที่ยากอย่างสังเกตได้จากทีมต่างประเทศ บางคนตัวหลักเขาก็ไม่ได้มาเล่นแต่เขามีตัวที่สมารถทดแทนเขาก็มีการแบบเขาเรียกอะไรอ่ะบางทีมก็มีแพ้มีชนะบ้างอะไรอย่างเงี้ยในวีเอลซึ่งซึ่งมองได้เห็นชัดว่าแต่ละทีมอ่ะเขามีการวางแผนอย่างเราก็เช่นกันแต่ว่าของเราอะ่ะศักยภาพของทีมเราอะ่ะมันค่อนข้างที่จะมีทรัพยากรค่อนข้นางน้อยตัวเลือกค่อนข้างน้อยมันก็เลยทําให้ที่จะต้องเป็นแบบตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เท่าน,นั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เข้าใจแล้วก็พยายามที่จะปิดร่างกายกลับมาเหมือนกันเช่นกันในกีฬาเองก็เช่นกันดังนั้นแล้ว มันออกมาแบบนี้ช่วงมีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจในจุดเริ่มต้นด้วยว่าการนี่เราจะรวมทีมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะอะไรซับซ้อนมากๆเลยอันนี้อยากให้เข้าใจตรงนี้แต่ว่าณตอนนี้เดินทางมาถึงสนามที่3ามอะได้มีความรู้สึกว่าเรื่องสภาพร่างกายเรื่องสภาพจิตใจอะไรทุกอย่างน้องๆค่นอนข,ข้างแบบทำแบ็คค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ากำลังใจที่มีนะตอนนี้ดีมากๆค่ะนักกีฬาที่บอกว่ามีอาการดที่มีความน่า จริงๆไม่ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้แข่งกันติดต่อเนี้ยไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่อย่างพรุ่งนี้เราพักเรามีการดีคอเบลลี่ร่างกายค่อนข้างทันแล้วก็อย่างน้องนองเองอย่างเงี้ยตัวสำรองที่สามารถลงไปทดแทนพี่ได้เลยเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นกังวลว่าคนนี้บาดเจ็บแล้วจะเล่นไม่ได้เราก็มีตัวทดแทนอยู่ก็ตามเกมกีฬาเล่นเยอะก็จะมีการแบบเมื่อยล้าของกีฬายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้บอกว่ายุเยอะแต่ว่าเออนะ ดีคอเวอรีสไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะเอาแบบยาพิเศษยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยาพิเศษของชมจริงๆอ่ะชมรู้สึกว่ายาอะไรก็ไม่เท่ายากำลังใจจริงๆค่ะจริงๆค่ะให้เมีละกันค่ะก็เหลืออีก3ามเกมค่ะที่ไทยค่ะก็สําหรับใครที่มีบัตรนะคะก็มาเชียร์พวกเราได้ที่สนามนะคะสาหรับใครที่ไม่มีบัตรก็ฝากเชียร์พวกเราผ่านหน้าจอทีวีด้วยนะคะพวกเราก็จะเต็มที่ในทุกๆแมตช์ค่ะแล้วก็ จะพยายามงานศกักยภาพของพวกเราให้ได้มากที่สุดค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ